สวัสดีครับ ผมกอไก่ครับ ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้ได้เวลาไปซื้อไอ้นี่แล้วครับผม พันธุ์กล้าผักกาดขาวครับผม ตัวเช้าทำการปลูกกับ เดี๋ยวออกไปซื้อผักกาดขาวกันเลยครับผม ไปกันครับ
프렌치 프라이드. 우와, 엄청 많다. 어?
배추.
배추.
배추 좀 주세요.
예. 9,000원이요. 50개짜리 갖다 드릴까요?
네.
예. 모두 20개만 주세요.
예.
아, 가져가는 거?
네, 그리고 아니, 뭐 짐보따리를 다 들었어, 너만?
상추.
오케이.
ครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะปลูกผักกาดขาวกันแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปเอา พันธุ์กล้ามา เริ่มปลูกแถวนี้กันเลยครับ
아무 데서나 해.
มาเริ่มปลูกกันเลยครับผม50 วัวครับ
밑에를 꽉 집어 이렇게.
네.
넓어서 두 개씩만 해도 되겠지? 두 개씩만 하자.
네.
여기 흙 들어가면 안 돼.
<laughs> 네네네.
가운데.
네.
요렇게. 그냥 쫙 놔줘.
네. 여기
모자라?
반 맞아요.
딱이야?
네.
오. 잘 맞췄구만? 가운데만 흙 안 들어가게.
아, 네네.
흙 들어가면 이거 바보 되거든?
아,
이렇게 통 안 돼.
오케이.
분수대처럼 이렇게 높이.
네네.
응.
ปลูกเสร็จแล้วครับผม50กว่าตอน อันนี้เป็นยากันแมลงตอนแรกครับผม มันต้องหยอดไว้ไม่นานแมลงกินรากกินวัวหมด
빠르다. <laughs>
ครับผมอันนี้ก็ปลูกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม50ว่าตอน ครับใช้เวลาไม่นานมากเท่าไหร่ครับ แต่ว่าแดดมันเริ่มร้อนครับผมก็เลย เดี๋ยวค่อยมาปลูกอันนี้ครับ หัวไชเท้าครับผมแล้วก็ ผักชี เดี๋ยวค่อยมาปลูกกันให้แดดร่มๆละเอียดกันครับผมตอนนี้มันเริ่มร้อนไปแล้ว เดี๋ยวไปพักกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเริ่มปลูกกันไหมครับผม ทุกคนครับ <laughs> ในที่สุด ก็ได้ กินทั่วครับผมว่างอีเป็นลูกให้ <laughs> ไอ้ยา ครับผมมาเก็บ ทั่วไป พัดอันนี้กันกับ เจียงอยากกินพัด หมูสามชั้นผัดพริกเผาใส่ถั่วครับ เขาเคยกินที่ไทยซึ่งก็อยากกินครับเพราะเม็นถั่ว งอกมาแล้ว เดี๋ยวมาเก็บถั่วไปผัดกินกันครับผม ว่างอีได้ลูก <laughs> รอกันเหนื่อยเลย โอเคครับผม ตอนนี้พอได้ตีพัดแล้วครับ ไปกันครับผม มาครับผม มาลงมือทำกับข้าวกันเลยครับ เรามาเริ่มทำไอเนียนก่อนครับ นี่มันมีกลิ่นอยู่กับผมกลิ่น <laughs> ผัด ตะไคร้ ใส่ พริกไทยดำครับผม มาเริ่มหั่นตะไคร้ไว้ก่อนเลยครับผม โอเคครับผม ตะไคร้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาตำพริกไทยกันสักนิดก่อน เติมเกลือลงไปสักนิดครับ ได้ตำง่ายๆ โอเคครับพริกไทยตำพอยับๆครับผมแล้วก็ ใส่กระเทียมลงไปตำสักนิด เมนูนี้ไม่ยุ่งยากกับแต่อร่อย <laughs> ครับผมอันนี้ผัดไปพอน้ำเริ่มคลุกคลิกแล้วครับก็ ใส่ เครื่องลงไปเลย พริกไทยกับ กระเทียมครับผมลงไปผัดกันก่อนเลยครับ เติมน้ำมันน้อยสักนิดครับ ช่วงที่น้ำกำลังคลุกคลิกเนี่ยใส่รสชาติครับผมเดี๋ยวมันได้ซึมเข้าไปพอแห้งปุ๊บก็สุกพอดีครับ ปลาเกี้ยวระเก็ดกับ น้ำตาลครับผม ผงปรุงรสระเก็ดกับ แล้วก็เอาปลาเอกใส่ลงไปเลยครับ ตะไคร้ หอมชุยขึ้นมาแล้วเด้ <laughs> ครับผม แห้งกำลังดีครับผมมีน้ำนิดๆเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไป ผัดไอ้นี่นะครับผม หมูผัด พริกเผาใส่ถั่วฝักยาวครับอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มากันครับผม หมูสามชั้นผัดพริกเผาใส่ถั่วฝักยาวกันเลยครับ อย่าง เอาลงไปจี้เลยครับผมเดี๋ยวค่อยตัดทีหลัง กามา หั่นทั่วไปปังๆเลยครับผม เสียงดีจังเสียงจีหมูสามชั้นเนี่ย เสียงมันพ้นตกเลยครับผม <laughs> ในที่สุดก็ได้กินถั่วฝักยาวสักทีครับ <laughs> ผมมาคิดว่าไม่ได้กินเลยแล้วจริงๆครับผมเพราะว่าบอกมันบาใบพร ซึ่งเพราะว่า เราไม่ได้ไปสนใจได้มันมาก ปล่อยลองปล่อยมันดูไม่สนใจมันนะ อยู่ๆมันแตกดอกแตกไล่ออกมาเต็มหมดแล้วกันดิ <laughs> เริ่มเป็นดอกเยอะแยะเลยกัน วันก่อนลองให้แม่กินถั่วฝักยาวสดดูแม่บอกว่า มันเหม็นเคี้ยวนะ ผมก็ลอง แม่ว่ามันเหม็นเคี้ยว เดี๋ยวลองเอาพัดดูว่าแกความรู้สึกเป็นเหมือนเพื่อครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าพัดแล้วความรู้สึก มันจะคนละแบบกันไหม แต่แม่มันเป็นคนที่แบบว่าพวกผักแบบเนี้ย ผักสดแบบเนี้ยแกจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับ แต่ว่าพวกผักชีอะไรแบบเนี้ยกิน แต่พวกผักสดเนี่ยไม่ค่อยกินผักอื่น แต่ว่าลูกมะเขืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าสดๆไม่กินครับ อันนี้ก็ ทอดพอได้ทีแล้วครับผมเตรียมเกมใหม่ๆเมื่อกี้เอาน้ำมันออกไปส่วนนึงแล้วครับ เพราะว่าน้ำมันหมูมันจะออกมาเยอะครับหมูสามชั้น ใส่พริกเผาได้เลยครับ ใส่น้ำปลาครับ ผงปรุงรสครับ ในนี้มันมีความหวานของไอ้พริกเผาอยู่แล้วน้ำตาลอย่าเพิ่งไปใส่ ต้องดูก่อนครับ แทบจะไม่ต้องใส่เลยก็ได้ ผัดไม่ต้องนานครับผมตัวผัดพอ ไอ้น้ำพริกเผามันเคลือบๆครับมันจะได้กินแล้วกรอบๆ แล้วก็ นี่เลยครับ ใบมะกรูด บิดไส้ลงไปเลย เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห ผัดพริกเผาหมูสามชั้น ตัวฟักยาวครับ พูดไปกลืนน้ำลายไปครับก็ตัวที่ครับผม <laughs> หอมเหลือเกิน <laughs> เรียบร้อยครับผม แดดร่มลมตกแล้วครับผมวันนี้ปลูกผักชีกันก่อน หมักน้อยก็หมัก
어, 어, 어. 그렇게 막 해.
됐어요.
어, 그거 깔쿠리로 한번 막 저거 해.
네. ตายอยู่ไหม ไอ้นนประกาศข้าวปลูกไว้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวรองนี่ปลูก หัวไชเท้าครับผมใช้เมล็ดปลูกครับ
응.
<laughs> เล่นต่อยดิน
멀어서 나는 별로 못할 것 같은데
그러면은 잠시만요. 여 기도 돼.
그릇이 없어 또. 응?
네네, 돼요. 오케이.
근데 너 장갑 끼면 안 될걸?
<laughs> 오케이. ปึ๊บ ปึ๊บ
한 세 개씩?
세 개. 오 케이.
세 개, 네 개?
네. 아, 많아. <laughs>
많아도 돼.
돼요.
나중에 어차피 솎아서 먹을 거야.
음.
이게 너무 깊이 하면 무가 안 나와 썩어.
아, 안 나와요. 그 냥 쬐끄면.
어, 그래. 어, 그래서 얕게.
네. 야. <laughs> ปลูกผักเหมือนต่อยบ็อกซิ่งเลย <laughs> เรียบร้อยครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไอ้นี่ครับผมประกาศกับหัวไชเท้าเนี่ยประมาณสัก3 เดือนครับผมอันนี้ปลูกไว้ทำกิมจิครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับผม ในข้าวเลยครับ นี่นะวะ
그냥.
แหงหยำหยำหยา
이거 뭔지 알아? 엄마 맞춰보라.
고기 아니야? 고기 갈은 거. 응? 아닌데? 똥집.
에이, <laughs> 맞아요.
야, 똥집 어떻게 이렇게 쓸었냐?
<laughs> 닭똥집.
맛있다.
맛있어요.
응.
볶음. 근데 이거 조금 세요. 막 밥 같이 먹어야 돼요.
고기야, 고기. 이게 별로 없어.
밥 같이 먹어야 돼요. 막. 간이 세요.
맛있다.
맛있어?
쟤는 양념이 잘 됐다.
먹어. <laughs>
이거예요. <laughs> 진짜 맛있다.
맛있어요.
이거 먹어봐봐.
<laughs>
이것도 볶으니까 맛있지.
엄마 생는 못 먹거든.
응.
<laughs>
살짝 볶으면 되겠네.
네.
맛있다.
봐봐. 딱.ได้กินถั่วสักทีหนึ่ง
응.
<laughs>
뭐야 이거 채. 아.
กระเพาะไก่ผัดพริกไทยดำตะไคร้
<laughs> 해봐 엄마.
<laughs> มาน่ะ
해봐.
안 돼.
다시 알려줘. 다시 알려줘.
뭔데?
다시 알려줘.
กระเพาะไก่
가포가이?
그리고
ผัดพริกไทยดำ
뭐?
ผัดพริกไทยดำ
팥, 팥, 팥. <laughs> 어려워.
어려워요.
안 끝났어.
안 끝나서
<laughs>
밥 괜찮아? กระดูกอ่อน
응.
쟤도 이거 다 먹었네.
여기 조금. 응. 화났어?
우리가 다 먹어서 그러지?
<laughs> 맞아요. 밥 더 줘? 많이 먹어.
어이구. 너무 맛있었어?
네.
맛있지.
음. 이거 없어요.
매워, 고추 매워.
หมูสามชั้นผัดพริกเผาใส่ถั่วฝักยาววันนี้ก็ ทำให้แม่ใหญ่ประทับใจอีกแล้วครับผมถูกใจอย่างแรงเลยครับผม <laughs> ก็ กินกันอย่างมีความสุขครับผมวันนี้ร้านก็มา กินข้าวด้วยกันครับ ก็ มีความสุขครับผม วันนี้ก็แค่นี้กันก่อนนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ